สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MarDue Studio กันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสะเทือนอารมณ์ อกสั่นขวัญผวากันเรื่อง The Stepfather เปิดเรื่องมาด้วยชายคนหนึ่งหน้าตาดีนะครับกำลังอาบน้ำอย่างอารมณ์ดี ดูเหมือนว่าเขาจะใช้ชีวิตอย่างปกติ แต่ภาพก็ตัดมาที่มีศพของแม่และลูกนอนกองอยู่เต็มบ้าน ซึ่งเป็นฝีมือของชายโรคจิตคนนี้ครับ โดยตำรวจเองก็ได้ตามสืบชายลึกลับคนนี้ ที่ว่าเป็นฆาตกรโรคจิต จะมีเป้าหมายเป็นแม่ม่ายลูกติด โดยการแฝงตัวทำให้เหยื่อและครอบครัวหลงรัก และกลายมาเป็นพ่อเลี้ยงในครอบครัวเหยื่อตามชื่อเรื่องเลยนะครับ โดยตอนนี้ตำรวจยังคงตามจับตัวไม่ได้ เพราะมันทำลายหลักฐานแล้วหนีแบบแยบยลมากครับ ต่อมาเจ้าฆาตกรรายนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเดวิดแฮร์ริส ผมจะเรียกสั้นๆว่าเดวิดแล้วกันครับ ได้ไปเจอกับครอบครัวของตัวเอกในเรื่องอยู่ที่โอเรกอนนะครับ เหยื่อเป็นหญิงม่าย ชื่อว่าซูซานครับ เจ้าเดวิดก็ไม่รอช้า เข้าไปทำความรู้จัก และหว่านเสน่ห์จนซูซานตกหลุมรัก ด้วยความสุภาพดูอบอุ่นและรักครอบครัว เธอจึงห้ามใจไม่ไหวครับ เดวิดได้กระชากหัวใจซูซานตั้งแต่วันแรกที่พบกัน เขาและเธอจึงสานสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว 6 เดือนต่อมา พระเอกของเราชื่อว่าไมเคิลซึ่งเป็นลูกชายคนโตของซูซาน ที่เพิ่งกลับมาจากการเรียนในโรงเรียนทหาร เขาได้กลับมาพร้อมกับแฟนสาวสวย โดยที่รู้อยู่ว่าแม่ของตนได้มั่นกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งคบกันได้แค่ 6 เดือน และดูเหมือนว่าไมเคิลไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่เขาก็เก็บอาการไว้ ซูซานได้บอกกับเดวิดว่า ลูกชายคนโตของเขาเป็นเด็กมีปัญหา โมโหร้าย เจ้าอารมณ์ จึงถูกส่งเข้าโรงเรียนทหาร เพื่อดัดนิสัย โดยเดวิสหรือเจ้าฆาตกรโรคจิตนะครับ ก็พยายามทำตัวดี โดยการเกลี้ยกล่อมให้ซูซานยอมให้ไมเคิลกลับมาอยู่บ้าน แล้วยังไปคุยกับโค้ชว่ายน้ำของโรงเรียน เพื่อให้ไมเคิลได้กลับสู่ทีมว่ายน้ำของโรงเรียน ต้องเขาบอกไว้ก่อนนะครับว่าไมเคิลเนี่ยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำและเขารักการว่ายน้ำเป็นอย่างมาก เขาอยากเข้ามหาวิทยาลัยโอเรกอนกับแฟนสาวนะครับ ซึ่งการที่พ่อเลี้ยงของเขาได้ไปคุยกับโค้ชว่ายน้ำที่โรงเรียนมัธยม ก็ทำให้ได้ใจไมเคิลไปอย่างเต็มๆครับ แต่ความลับก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อมีหญิงชราบ้านตรงข้ามนะครับ มาบอกซูซานว่า แฟนของเธอหน้าเหมือนฆาตกรที่ประกาศจับในทีวี ในรายการ American Most Wanted ซูซานเธอก็ไม่เชื่อครับ และยังหัวเราะและขำอีกต่างหาก แต่แล้วเจ้าเดวิดฆาตกรโรคจิต ก็ตามไปจัดการป้าที่มาบอกเนี่ย โดยการผลักตกบันได แล้วตามไปอุดจมูกจนตาย โหดจริงๆครับ ไมเคิลพระเอกของเราก็เริ่มสงสัยในตัวเดวิดแล้วครับ เพราะไหนจะเรื่องที่เจ้าเดวิดเนี่ยกูว่ามีครอบครัวแล้ว แต่เสียไปจากอุบัติเหตุเมาแล้วขับ แต่กลับบอกชื่อลูกงงไปงงมา แถมด้วยเรื่องการทำร้ายน้องชายของเขาอีก ตัดกลับมาที่บริษัทขายบ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นบริษัทของน้องสาวซูซาน ซึ่งเจ้าเดวิดเนี่ยทำงานอยู่ด้วยครับ แต่งานดันเข้าเจ้าเดวิดครับ เพราะน้องสาวของซูซานต้องการข้อมูลส่วนตัวบางอย่างของเดวิด แต่เจ้าเดวิดกลับเฉยๆไม่ยอมให้ข้อมูลเพราะกลัวว่าความจะแตก ความลับของเขาจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป และเจ ผู้เป็นพ่อของเด็กๆ ก็เริ่มสงสัยหลายๆ อย่างในตัวเดวิดครับ กลับมาที่ครอบครัวของซูซาน หลังจากที่ชอนและเบธกลับมาจากการไปเที่ยวกับพ่อตัวจริงอย่างเจ เจก็ตรงเข้ามาจะบวกกับเจ้าเดวิดครับ เพราะไอ้เจ้าเดวิดเนี่ยมันไปบีบคอชอน เพราะว่าชอนมันเปิดทีวีและเล่นเกมเสียงดัง แม่บอกก็ไม่ฟัง แต่ก็ไม่ได้บวกกันนะครับ เพราะว่าเจ้าไมเคิลกับซูซานมาแยกทั้งคู่เอาไว้ได้ก่อน ส่วนเจ้าเดวิดมันก็ยอมรับครับว่ามันทำจริง เพราะต้องการให้เด็กมีวินัย ตอนนี้พระเอกของเราได้สงสัยในตัวของพ่อเลี้ยงมากขึ้น และหมกมุ่นเลยทีเดียวครับ จนถึงขั้นทะเลาะกับแฟนสาว เพราะพระเอกไม่สนใจแฟนสาวเลย จนทำให้เจ้าเดวิดต้องลงมือเจื่อนพ่อพระเอกอีกคนครับ แต่ด้วยความน่าสงสัยในตัวของเดวิดนั้นทำให้ไมเคิลเริ่มตามสืบครับว่าพ่อเลี้ยงของเขาเป็นใครกันแน่ หรือมีอะไรปิดบังไว้ พระเอกเริ่มตามสืบจากภาพสเก็ตที่ลงไว้ในเว็บไซต์ ซึ่งเจ้าเดวิดเนี่ยเคยเปิดดูเอาไว้ครับทำให้พระเอกเนี่ยยิ่งสงสัยหนักไปอีกว่าไอเดวิดเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่าง ตัดกลับมาที่น้องสาวของซูซาน ซึ่งสงสัยในตัวเดวิดว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ เลยให้เจสามีเก่าของซูซานตามสืบประวัติ แต่ว่าก็ติดต่อเจไม่ได้ เพราะว่าเจมันม่องเท่งไปแล้วครับ เธอเลยอีเมลไปบอกซูซาน แต่เจ้าเดวิดดันไปเปิดเจออีเมลซะก่อน มันจึงตามไปจัดการน้องสาวของซูซานไปอีกราย หลังจากนั้นเจ้าเดวิด ก็ได้วางแผนจะกำจัดครอบครัวนี้โดยการวางยานอนหลับส่งซูซานก่อน ในขณะเดียวกันพระเอกของเราก็ทนไม่ไหว ต้องรู้ให้ได้ครับว่าพ่อเลี้ยงซ่อนอะไรไว้ในห้องใต้ดิน พระเอกจึงงัดเข้าไปในห้องใต้ดิน จนพระเอกไปเจอกับกระเป๋าของพ่อของเขา แล้วดันค้นไปค้นมาก็เจอศพพ่อของเขาแช่อยู่ในตู้เย็นครับ ทางด้านแฟนสาวของพระเอกซึ่งเป็นคนดูต้นทางให้ เห็นไฟในห้องด้านล่างเปิด เธอจึงพยายามโทรบอกพระเอกแต่ไม่สำเร็จ เธอจึงวิ่งมาบอกเตือนพระเอกด้วยตัวเอง แต่ก็โดนเจ้าเดวิดพ่อเลี้ยงจอมโหด ฟาดเข้าที่หน้าจนสลบไป เจ้าเดวิดฆาตกรโรคจิต ตอนนี้มันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว จึงเผยธาตุแท้ออกมา ในขณะที่ซูซานตื่นขึ้นมาพอดี ก็ต้องช็อกครับกับความสติแตกของเดวิด ซูซานถึงกับตาสว่างที่เจ้าเดวิดเนี่ยมันคือฆาตกรโรคจิต หลังจากนั้นก็เกิดการต่อสู้กันครับ ระหว่างพระเอกไอพ่อเลี้ยงโรคจิตซูซานและแฟนของพระเอกของเรา สุดท้ายนะครับทั้งคู่ก็ตกลงมาบนหลังคาแล้วร่วงลงมาที่พื้นด้านล่างทั้งคู่ พระเอกของเรานอนโคม่าไปนานหลายเดือน พอตื่นขึ้นมา ต้องได้รับข่าวร้ายว่า เจ้าฆาตกรโรคจิตมันหายตัวไปได้ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงในวันนั้น ชีวิตเซ็งมากครับ ตัดกลับมาที่เดวิด ตอนนี้มันได้เปลี่ยนลุคไปใหม่และกำลังหาครอบครัวเหยื่อรายใหม่ต่อไป เรื่องราวก็ตัดจบไว้เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบการรีวิวหนังของช่อง MarDue Studio ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรีวิวหนังใหม่ๆและกดแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วเราจะมารีวิวหนังซีรีส์กันอีกนะครับ สวัสดีครับ